คุณไทยบอสบอกว่าทีมชาติไทยจะไปลุยเวียดนามและเจอรัสเซียด้วย พี่อยากให้ใครติดไปบ้างครับพี่สอยอยากให้ใครติดไปบ้างเที่ยวนี้
พี่ว่าคราวเนี้ย
อืม
มันน่า มากกว่านะพี่บี วันเนี้ย
ครับครับ
เนี่ยบอกว่าวันนี้ฟุตบอลไทยอ่ะ มันต้องเปลี่ยน ยุคใหม่แล้ว ไอ้
อืม
ที่อายุเยอะๆอ่ะก็ต้องถอยหลังให้น้องอ่ะ ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
เพราะเรา ใช้มาตั้งแต่ยุคซิโก้ รู้สึกว่าจะ10 ปีที่12แล้วอ่ะ
อืม
พวกอุ๊บเจพวกมุ้ยอะไรพวกเนี้ย มันก็
ครับ
ติดไปได้ก็แค่บางคนไม่ได้ติดไปยกทีมเหมือนตอนเราแข่งฟุตบอลโลกแล้วอ่ะ เรา
ครับ
ก็ต้องใช้เด็กอายุประมาณ24ไม่เกิน 24ไม่5
อ่า
ปีเพราะเพื่อหวังฟุตบอลโลกคราวหน้ามากกว่า วันเนี้ย
อ่า
มันก็จะมีสุภโชคสุภชัยอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ครับแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาอะไรพวกเนี้ยตัวใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยน ไอ้นั่นเนี่ยแบบว่าเปลี่ยน มุกใหม่อะไรพวกเนี้ย หรือเราต้องเปลี่ยนทีมแล้วอะถ้าเรายังไปใช้ตัวเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ฟุตบอลเนี่ยโลกอะคราวหน้าเนี่ย มันก็ยัง8 ทีมครึ่งอยู่ ใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ต้องหวังถ้าเราไม่เปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้ แล้วเราจะไปเปลี่ยนใกล้ๆแข่งฟุตบอลโลกอ่ะ มันก็จะไม่ทันการพี่บีพี่หมอครับ
อืม อืม
วันนี้เราก็ต้องหวังอนาคตไว้ก่อน อย่าไปจมปักกับ ชื่อเสียงเก่าๆของนักฟุตบอลบางคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คีรีก็ต้องกล้าเปลี่ยน นายกก็ต้องกล้าตัดสินใจให้อิชิอิกล้าเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
วันนี้แป้งเขาก็ทุ่มเทกับ ฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่นะ ใช่ไหมครับ
ครับ
มุมมองว่าอย่าไปใช้ชื่อเก่าๆ คุณต้องกล้าเปลี่ยน บางคนอายุ30ขึ้นอัพเกือบทุกคนแล้วทีมชาติที่เล่นฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วเนี่ย3เลข3กันถึงทุกคนนะ แต่วันนี้
อืม
พี่ว่า ตั้งแต่ อุ่นเครื่องที่เวียดนามครั้งเนี้ยเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่ คืออายุน่าจะไม่เกิน25ปีอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็น top form ตอน27อีก2 ปีข้างหน้ามันก็จะมีการคัดฟุตบอลโลกครั้งใหม่อีกแล้วอ่ะ
ใช่
เราก็ต้องเตรียมอนาคตไว้เราให้ดีอ่ะ ถ้าไปฝืนว่าไปคุณยังยึดมั่นกับ อุ้มยังยึดมั่นกับมุ้ยอะไรพวกเนี้ย ซึ่งตอนนี้ตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยมันก็จะเป็นของนิเคลสันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เซนเตอร์ยังมีทองสงอะไรตัวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ประตูไม้ก็ยังใช้ได้ แล้วก็ของ BG ก็ดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคน เราก็ต้องยึดมั่นในตัวใหม่ๆให้ความมั่นใจกับแมตช์ที่จะถึงเนี้ย ต้องเข้าใจว่าเวียดนามเขาก็พร้อมที่จะถล่มไทยนะอุ่นเครื่องก่อน มิตซูบิชิ
ครับ
อาเซียนครับอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ขวัญก่อนขวัญก่อน
ซึ่งเยอะ เขาก็มาเหมือนกับเขาอยากจะข่มขวัญเราอะ แต่รัสเซีย
อืม
รู้สึกว่าที่พี่ดูรายชื่อเขาประกาศชื่อมาเขาก็ใช้เอาทีมเล็กมาน่าจะเป็น
อืม
เยาวชนอายุ21หรือ23ของเขามากกว่าเขาไม่ได้เอาทีมชาติชุดใหญ่มาหรอก
ครับ
เนี่ย
ครับ
เราก็หวังว่าความหวังของเราก็น่าจะเปลี่ยนทีม
คือตรงเนี้ยก็เป็นหลักการเหมือนอย่างตอนที่กาตาร์เขา มีการเป็น หมายถึงเจ้าภาพบอลโลก
อืม
เขาก็รู้เขาก็มองไปที่ว่า
สร้างทีมเลย
เด็ก เด็กที่จะ top เนี่ยอายุเท่าไหร่เพราะนั้นก็
อืม
หา กลุ่มเด็กเหล่านั้นเนี่ย
อืม
แล้วก็สร้าง Academy สร้างอะไรขึ้นมานะฮะแต่เขาก็ไปได้ประมาณหนึ่งนะฮะใช่ไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วความสำเร็จเนี่ยมันต้องเป็น
ครับ อืม
คล้ายๆลีกภายในประเทศเนี่ยต้องเข้มแข็งนะแต่เนื่องจากลีกภายในประเทศสร้างไม่ได้ก็ต้องสร้างตั้งแต่เด็กขึ้นมาสมมุติของไทยเราเนี่ยสมมติว่าถ้าเราหวัง ที่จะเมื่อกี้พี่ฉ่อยบอกอีกกี่ปีนะฮะที่จะมีการ qualify บอลโลกอีก
2 ปีข้างหน้าครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย
2 ปีครึ่ง 2ปีครึ่งครับ
2 ปีข้างหน้า ตรงนั้นเนี่ยเด็กควรจะอายุเท่าไหร่แล้วก็
ไม่เกิน
สามารถเข้าไปได้แล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่เพราะนั้นก็นับถอยหลังมาว่า เด็กในวัยตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องไปเอามาเป็นเขาเรียกว่าเป็นจำนวนหนึ่งนะฮะแล้วก็
อืม
มาคัดแล้วก็ ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นแคนดิเดตเป็นคนที่จะถูกเลือกมาในสมัยที่จะใช้งานอีก2 ปี 3 ปีข้างหน้า
ครับ
ทำให้มันมีพูลเยอะๆนะครับนะแล้วก็
อืม
ประกาศหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะคุณมีทักษะใช่ไหมมี talent ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยก็เขาจะอยู่ทีมไหนไม่รู้ละแต่ว่าเมื่อถึงเวลาก็อาจจะเรียกมาซ้อม
ครับ อืม
นะฮะเพื่อจะทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าเอ้ยจะได้รับโอกาส
อ่า
นะฮะเพราะนั้นต้องเอาจำนวนตรงนี้ให้มันมากๆนะฮะจำนวนต้องมากเพราะไม่งั้นถ้ามันไม่มากพอมันก็ไม่มีตัวเลือก
ครับ อืม
หยิบไปหยิบมาก็หยิบคนเก่าหยิบไปหยิบมาก็หยิบคนเก่านะครับเพราะนั้นเนี่ย
เออ หยิบคนเก่าเออพี่หมอพูดถูก
ต้องมองไปข้างหน้าอีกกี่ปีแล้วก็นับถอยหลังมาจะเอาเด็กพวกนั้นตอนนี้อายุเท่าไหร่
อืม
นะแล้วก็คัดเอามาเฉพาะที่เขามีทักษะมี talent นะครับนะแล้วก็
ครับ
บอกกันตามตรงกับเขาเลยว่าคุณจะเป็นหนึ่งในการที่เราจะเรียกมาทดสอบอยู่เรื่อยๆ
อืม
นะแค่นี้ก็เป็น แค่เรียกว่าแรงบันดาลใจ ประมาณหนึ่งละ
ครับอันเนี้ยผมมองในเรื่องของโค้ชอิชิเนี่ย นะครับ ถ้าใช้ดีผมก็แนะนำและเขียนในเพจด้วยนะว่า ก็เป็นโค้ชควบไปทั้งU23ด้วย นะครับแล้วก็ชุดใหญ่ไปด้วย ก็คือตัวเองจะมีโอกาสที่จะมีอำนาจในการที่หยิบนักเตะ จากชุดเล็กขึ้นมาเลยโดยไม่ต้องไปขออนุญาตใคร ผมว่าอันนี้โอเคไหมพี่ฉ่อย
ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องเลยครับบีครับเพราะว่าวันนี้ปัญหาใหญ่คือ
อืม
กำลังทรัพย์ด้วยครับถ้าเราไปจ้างโค้ชแล้วการทำฟุตบอลมันไม่ต่อเนื่องอ่ะ
อืม ครับครับ
เพราะเรา U23เนี่ยมันเป็นกำลังหลักของ ฟุตบอลโลกครั้งหน้าเลยนะ
เออ
ใช่ไหมครับ ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
วันเนี้ย คุณจ้างอิชิสัญญาเนี่ยผมไม่รู้ว่า2 ปีหรือ4 ปี วันเนี้ยเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์อ่ะสำหรับโค้ชอิชิอ่ะ เราก็ต้องให้เขาทำทั้งU23และทีมชาติชุดใหญ่ควบคู่กันไปอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าวันเนี้ย คือถ้าอิชิไม่เห็นกับพวกดาวรุ่งคนใหม่ๆเขาก็ไม่สามารถ จะจับขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้ไง ใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องต้องอยู่ในมือเขาเขาทำเองเขาปั้นเอง ดูแลเองถึงดีสุด
ก็เหมือนกับโค้ช ชินแตยังอ่ะของเวียดนามอ่ะเขาทำตั้งแต่19
อืม
ปี19 ปีเขาได้ไปบอลโลกนะแล้วก็เขาก็ไต่เต้าไต่เต้าขึ้นมาจนชุดใหญ่อ่ะเขาก็ปราบเรา
ครับครับ
สุดท้ายแล้ว อินโดนีเซียก็ใช้โค้ชเกาหลีใช่ไหมครับพี่บี
อืมใช่ครับ
แล้วเขาก็รอเขาก็แพ้เรานะแพ้เราแบบเละเทะนะ
อืม
จนวันเนี้ย
ครับ
พี่ว่า เขาอะ เปลี่ยนทีมเร็วกว่าเราแล้ว
อืมอืม
เราต้องเปลี่ยนทีมสู้กับเขาอะพี่บี ถ้าวันนี้เราไม่อยากจะเปลี่ยนทีมเราก็เหมือนคนชราภาพ
ครับ อืม
ชามันก็จะน้อยลง
ครับ
ตอนเนี้ย
ครับก็
คิดว่าในมิตซูบิชิครับล่ะเราจะเต็งหนึ่งนะ พี่ว่ามองเต็งหนึ่งเราน่าจะเป็นอินโดนีเซียมากกว่าเต็งสองเป็นเวียดนาม
อ่า อืม
ถ้ารอบรองเนี่ยเราสายนู้นน่ะมันมีอินโดกับเวียดนามเจอกัน แล้วเราอยู่สายข้างล่างเนี่ยเราสายเบานะเราพูดถึงเราก็สายเบานะ
ครับ
เราไปเลือกไม่อินโดหรือเวียดนามอ่ะโอ้โหเหนื่อยนะ เหนื่อยมากนะ
ครับ
พี่บีว่าเหนื่อยไหมล่ะ
รอเชียร์กันรอเชียร์กัน